สวัสดีค่ะ พบกับช่องสุขในธรรมชาแนลนะคะ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่า บุคคลได้พึงเกิดมาแล้ว นับภพชาติไม่ถ้วน ที่เกิดมานั้น เป็นมาแล้วทั้งพระราชา ยาจกเข็ญใจ นักรบ โจร ผู้ทรงศีล เทวดา พรหม แม้แต่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก หรือแมลงตัวเล็กๆ ก็เป็นมาแล้วทั้งสิ้น บุคคลใดจะล่วงพ้นจากวัฏฏะสงสาร หรือการเกิดได้นั้น จะต้องบำเพ็ญเพียรละเลิกจากกิเลสทั้งปวง หมั่นเจริญสติภาวนาอยู่เป็นเนืองนิจ บุคคลใดเกิดมาแล้วได้รู้จักธรรมะของพระพุทธองค์ และได้ปฏิบัติตามแบบอย่างของพระองค์ นับว่าประเสริฐมาก ไม่เสียชาติเกิดแน่นอน ดังเรื่องราวต่อไปนี้ ก็เป็นวัฏฏะสงสารแห่งการเวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาติเช่นกัน หลายปีล่วงพ้นไป ดิฉันได้มีครอบครัว วันหนึ่ง พ่อของลูกได้นำรูปหล่อ องค์พ่อปิยะมหาราชเข้ามาในบ้าน ดิฉันถามว่าซื้อมาทำไม เปลืองเงินเปล่าๆ อิสลามไม่ให้ไหว้รูปปั้น เขาก็สาธยายว่าพระองค์ท่านศักดิ์สิทธิ์นะ ขออะไรก็ได้ ดิฉันเลยพูดท้าทายออกไปว่า งั้นขอให้ลูกมาเกิดได้ไหมล่ะ ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริง คืนนั้นประมาณตี 2 ดิฉันได้ยินเสียงเหมือนมีคนเอาของเททิ้งข้างเตียง ดังสนั่นหวั่นไหว จนดิฉันสะดุ้งตื่น และเปิดไฟออกมาดู มันเป็นถุงเครื่องมือที่แขวนเอาไว้ที่บริเวณผนังห้อง ถูกยกออกมาทิ้ง โดยที่ถุงไม่มีรอยขาดเลย ตัวแขวนก็ไม่ได้หลุดออกจากผนัง ดิฉันใจไม่ดีรีบเข้านอนแล้วหลับไป ต่อมาอีกประมาณ 1 เดือน ดิฉันได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรก ซึ่งรอคอยมา 4-5 ปี คืนหนึ่ง ดิฉันฝันว่า เดินขึ้นบันไดไปชั้นบน ในวังแห่งหนึ่ง มีเด็กผู้ชายตัวเล็ก อายุประมาณ 2-3 ขวบ เดินสวนลงมา ดิฉันรีบเดินไปถอดสร้อยคอที่เด็กคนนั้นสวมอยู่ เอามาถือไว้ในมือ และหันไปเห็นพระฉายาลักษณ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ติดอยู่ข้างผนังตรงบันไดนั่นเอง หลังจากลูกชายคลอดมาแล้วก็ร้องไห้โยเยอยู่ตลอดเวลา แทบไม่ได้หลับได้นอนเลย เขาจะไม่ยอมกินนมแม่ ถ้าเขาเผลอดูดนมเราไป ก็จะบ้วนทิ้งออกมา ซึ่งผิดวิสัยของเด็กทารก จนดิฉันสงสารลูกเลยตัดสินใจให้นมชงแทน ดิฉันอาศัยอยู่บ้านพักของทางราชการ ทำให้เสียงร้องของลูกดังไปถึงบ้านใกล้ๆกัน คุณพี่ข้างบ้านมาบอกดิฉันว่าเด็กร้องไห้ผิดปกติมาก ควรพาลูกไปพบหมอ ดิฉันบอกคุณพี่ไปว่าพาลูกไปแล้ว แต่คุณหมอก็หาสาเหตุไม่เจอ คุณพี่คนนั้นเลยมาบอกว่ามีพระธุดงค์ออกมาจากถ้ำ ท่านเดินทางมาพำนักอยู่ที่วัดบัวขวัญ ดิฉันควรไปพบท่านให้ลองตรวจดูว่าลูกเป็นอะไร รุ่งขึ้นอีกวัน ดิฉันได้เดินทางไปกับคุณพี่ข้างบ้าน โดยไม่ได้นำลูกไปด้วย พอดิฉันเข้าไปกราบท่าน โดยยังไม่ได้เล่าอะไรให้ท่านฟัง ท่านก็ถามดิฉันว่า โยมมีลูกอ่อนใช่ไหม ลูกโยมไม่ยอมกินนมโยมใช่ไหม เขาเป็นเทพลงมาเกิดนะ เขาไม่กินเลือดมนุษย์นะโยม โยมได้ไปท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หรือเปล่า ต้องไปขอขมากรรมก่อนนะ แล้วท่านก็ให้สายสิญจน์มาผูกข้อมือลูก ดิฉันกลับมาจัดการตามที่พระธุดงค์รูปนั้นบอกไว้ เหตุการณ์ทั้งหมดก็กลับมาเป็นปกติ พอลูกชายดิฉันอายุได้1 ขวบกับ3 เดือน เขาก็พูดรู้เรื่องแล้ว เขาบอกดิฉันว่ากลัว ดิฉันถามลูกว่ากลัวอะไร เขาก็ชี้มือไปที่รูปหล่อของพ่อปิยมหาราช แล้วก็บอกดิฉันว่า เขายื่นมือมาจะอุ้ม ดิฉันก็ต้องทุกข์ใจอีก ว่าเกิดอะไรขึ้นอีกหรือ เราจะไปหาคำตอบได้จากที่ไหนเล่า ต่อมามีเพื่อนได้พาดิฉันไปพบกับร่างทรงของรัชกาลที่ 5 ซึ่งคนทรงเป็นภรรยาของหัวหน้าระดับสูงในหน่วยงานนั้น ท่านอายุมากแล้ว พอดิฉันอุ้มลูกเข้าไปพบ ท่านก็ทักว่าเด็กคนนี้มาจากวังหน้านะ ทหารที่เฝ้ารูปปั้นขององค์พ่อปิยะเขาทักทายจะขออุ้ม แล้วท่านก็บอกอีกว่าตามรูปปั้นของพระองค์ท่านจะมีทหารคอยเฝ้าอยู่ทุกๆองค์ บางครั้งดิฉันไม่อยู่บ้าน แต่มีคนมาบอกดิฉันว่าเห็นทหารเดินอยู่ในบ้าน ซึ่งตอนนั้นดิฉันคิดว่าเขาคงตาฝาดไปเอง เพิ่งมารู้ก็ตอนที่ได้รับฟังเรื่องราวนี้แล้ว เด็กคนนี้จะแปลกจากเด็กทั่วๆไป อายุ7เดือนก็พูดได้แล้ว ช่วงที่เขาอายุ2ขวบกับ1เดือน ดิฉันชอบพาลูกขับรถไปเที่ยว แล้วชี้ให้ลูกดูว่าบ้านหลังนี้สวยจัง แม่อยากได้จังเลย พอดิฉันพูดจบ ลูกก็ตอบมาว่า แม่ก็ทำบุญเข้าสิ แล้วแม่จะได้ ดิฉันรู้สึกตกใจกับคำพูดของลูกมาก ซึ่งไม่มีใครสอนเขาเรื่องบุญทานเลย เพราะเขายังเล็กมาก แต่ลูกไปเอาคำพูดพวกนี้มาจากไหนกัน ช่วงที่ลูกดิฉันเรียนมหาลัย เขาได้บอกดิฉันว่า ชอบฝันเห็นตัวเองเป็นพระห่มผ้าเหลือง กำลังกวาดลานวัดอยู่บนเขา ซึ่งชาติหนึ่งเขาเคยเกิดเป็นพระสงฆ์ชาวมอญ ลูกชายดิฉันชอบปฏิบัติธรรม เขาทำสมาธิจนจิตนิ่ง มีวันหนึ่ง ลูกได้มาเล่าให้ดิฉันฟังว่า เมื่อคืนจิตนิ่งสงบมาก เห็นตัวเองลอยขึ้นข้างบนเป็นชั้นๆไป เห็นเทวดาองค์เขียวๆเรืองแสง หันมายิ้มให้ แล้วก็ลอยขึ้นไปอีก เห็นพระสงฆ์ประมาณ500รูป นั่งฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์นั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ดินแดนนั้นอากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนมีแต่ความสุข จนอยากอยู่บนนั้น ไม่อยากกลับลงมา แต่สักพักหนึ่ง ก็มีคนมาบอกให้กลับลงไปได้แล้ว ยังไม่ถึงเวลา ต่อมาลูกได้มาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนเห็นในหลวงรัชกาลที่9มาหา เข้ามาลูบหัว แล้วบอกให้ตั้งใจเรียนนะ ดิฉันถามลูกไปว่า ลูกอธิษฐานอะไรหรือ พระองค์ท่านจึงมาหา ลูกได้ตอบว่า เมื่อคืนได้อุทิศบุญให้พระองค์ท่านหายป่วย ช่วงนั้นพระองค์ทรงประชวรอยู่ พระองค์ท่านทรงมีเจโตปริยญาณ สามารถ ล่วงรู้ถึงกระแสบุญว่าใครส่งไปถึงพระองค์ท่านบ้าง ท่านคอยห่วงใยดูแลประชาชนของท่านตลอด แม้ยังทรงพระชนชีพอยู่ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของท่านเลย ลูกชายดิฉันเรียนวิศวะ เขาจะมีความเครียดเรื่องการเรียน เพราะค่อนข้างเรียนหนัก และเป็นคนเจ้าอารมณ์ หงุดหงิดง่าย ผิดกับตอนเด็กๆ จนบางครั้งดิฉันก็เดาใจลูกไม่ถูก จนกระทั่งเขาได้มาขอดิฉัน บวชพระช่วงปิดเทอม ก่อนจะไปฝึกงาน เขาได้บอกดิฉันว่า ขอไปบวชที่วัดป่ากล้วยที่จังหวัดอุตรดิตถ์ แม่ขับรถไปส่งได้ไหม ที่วัดนี้มีหลวงพ่อเฉลิมโชคเป็นเจ้าอาวาสวัด มีเพื่อนรุ่นน้องแนะนำมา ซึ่งมาตรงกับที่พระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านได้เคยบอกดิฉันว่า มีพระอรหันต์อยู่ใกล้ๆ อีกองค์หนึ่ง อยู่วัดป่ากล้วย ถ้าโยมมีเวลา ควรไปกราบท่านนะ ดิฉันรู้สึกดีใจ อย่างบอกไม่ถูก ที่ลูกมาขอบวช ดิฉันพาลูกไปกราบหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อท่านก็บอกมาว่า มีเจ้ากรรมนายเวรตามเยอะมาก ให้มาบวชบ่อยๆนะ ถ้ามีเวลา ชุดเก่าอโหสิกรรมออกไป ชุดใหม่จะได้เข้ามารับบุญต่อ ทำให้ดิฉันหวนระลึกถึงความฝันเมื่อครั้งที่ลูกอายุได้ประมาณ 15 ปี ในฝันนั้นดิฉันอาศัยอยู่กับลูก2คน บ้านอยู่ริมน้ำ ลูกได้เอาเรือไปผูกติดกับเสาบ้าน ซึ่งด้านล่างมีน้ำท่วมเอ่อขึ้นมา ขณะนั้น ได้มีแหม่มฝรั่งใส่กระโปรงสุ่มไก่ เสื้อแขนพองๆ เดินเข้ามาหาดิฉัน แล้วพูดว่าลูกของคุณเคยเกิดเป็นลูกของฉันนะ ขาเขาจะไม่ดีอยู่ข้างหนึ่งเกือบทุกชาติที่ผ่านมา เพราะเขาเคยเกิดเป็นนักรบ ชื่อนรดี เข่นฆ่าผู้คนมาเยอะ แล้วแหม่มก็ร้องไห้ เดินเข้าไปกอดลูกชายดิฉัน จนดิฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมา จำภาพความฝันนั้นได้ติดตาไม่เคยลืม มนุษย์เราเกิดมาหลายภพชาตินับไม่ถ้วน มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ส่งให้มาเกิด มาชาตินี้ช่วงลูกอายุ4 ขวบ ลูกได้เดินไปเตะโต๊ะเหล็ก จนโต๊ะล้มลงถูกกระดูกเท้าแตก จนต้องเข้าเฝือก ทำให้มีอาการปวดขามาจนโต เหมือนที่แหม่มฝรั่งบอกดิฉันในความฝัน และลูกชายดิฉันก็มีอาการหอบหืดมาตั้งแต่เล็กๆ รักษาไม่หาย ดิฉันคิดว่าอาการใจร้อนหงุดหงิดน่าจะเกิดมาจากเจ้ากรรมนายเวร มากระตุ้นจิตใจของลูก แต่จิตใจของลูกดิฉันยามปกติ เขาจะคิดเรื่องการสร้างบุญกุศลตลอดเวลา มีเมตตาต่อผู้อื่น และชอบปฏิบัติธรรมเป็นเนืองนิด มีความศรัทธาต่อหลวงพ่อเฉลิมโชคมาก ปฏิบัติธรรมตามสายของหลวงพ่อค่ะ ดิฉันเคยกราบเรียนหลวงพ่อว่าดิฉันจะอธิษฐานจิตให้ลูกมีความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมตลอด หลวงพ่อได้ตอบกลับมาว่าทางธรรมสำคัญที่สุด อย่าให้เสียชาติเกิดไปชาติหนึ่ง โดยไม่ได้อะไรเลย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คณะผู้จัดทำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ